เสียงดีจัง วันนี้เอาเด็กๆมาตากแดดเพื่อน เด็กๆมาผิงแดด นี่เด็กๆเสียงดีมาก พี่ๆก็มานอนเฝ้านะ พี่ๆก็มานอนเฝ้าน้อง อยู่ด้วยกันอย่าง ตอนแรกเจ้าอ้วนเนี่ยกลัวน้องนะ แล้วก็มะลิก็ห่วงน้อง แต่ตอนนี้ไม่ห่วงละ ตอนนี้อยู่ด้วยกันได้ เจ้าอ้วน เจ้าอ้วน ตอนแรกเจ้าอ้วนเนี่ยกลัวน้องด้วยนะ ขู่น้องด้วย แต่ตอนนี้อยู่กับน้องได้ละ นี่เอา เด็กๆมาผิงแดด เริ่มลืมตาแล้วเพื่อน เด็กๆเริ่มลืมตาแล้ว เสียงดีจริงๆเลย มาแล้ว มาแล้ว ขยับแล้ว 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 กระดึบแล้ว เด็กๆลืมตาแล้ว ไหนดูพี่ดิ พี่ทั้งสอง พี่อ้วนกับพี่นิดหน่อย มานอนเฝ้า มานอนเฝ้าน้องเลยนะ